อบต.พลับพลาไชยเปิดศูนย์จราจรจำลองสำเร็จโดยมีส่วนงานราชการ ภาคีเครือข่าย และสคอ.ร่วมผลักดัน หวังเด็กและเยาวชนปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนน องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยจัดพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนโดยมีนายพรหมมินทร์ กันทิยะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเป็นประธานเปิดงานซึ่งได้รับการต้อนรับในพื้นที่โดยนายกองตรีโกวิทอุบลรัตน์นายอำเภออู่ทองหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายและประชาชนที่เข้าร่วมงาน
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากการที่พื้นที่ตำบลพลับพลาไชยเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่เกิดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะรถที่วิ่งผ่านพื้นที่นะฮะก็ทันทีที่รับรายงานการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยที่นี่ท่านนายกอบต.ที่นี่เนี่ยท่านจิรสันเนี่ยให้ความสำคัญจะดึกดื่นแค่ไหนท่านก็ลุกไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็วันรุ่งขึ้นท่านก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมหารือกันจนกระทั่งเรามองว่าคงจำเป็นต้องวางแผนระยะยาวที่จะสร้างให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่รับมือกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยให้เป็นรูปธรรมถนนได้รับการปรับปรุงแก้ไขจนมีประสิทธิภาพที่ดีมากจากเดิมที่เคยมีจุดตัดที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็ได้รับการขยายเป็น4เลนประกอบกับตรงนี้มีการสร้างย้ายศูนย์เด็กเล็กเดิมที่มีอยู่เนี่ยมาสร้างใหม่ก็เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศที่ทำให้รูปแบบการทำงานที่จะพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยมีความชัดเจนก็อยากจะเห็นทุกที่ทั่วประเทศอยากเห็นท้องถิ่นทั่วประเทศได้ให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วที่อบต.พลับพลาไชยก็เป็นอีกหนึ่งในต้นแบบที่น่าจะมาเรียนรู้และน่านำไปขยายผลครับ
พิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนเมืองจราจรจำลองเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนที่นี่เป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะมีศูนย์การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่แล้วบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจครั้งนี้ทางด้านนโยบายและวิสัยทัศน์นั่นคือนายพีรศักดิ์มาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยที่ได้ให้ความสำคัญในด้านความปลอดภัยทางถนนมุ่งปลูกฝังวินัยจราจรและการขับขี่ปลอดภัยเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงทำให้ศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนมีความสมบูรณ์ประสบความสำเร็จ
การขับเคลื่อนของโครงการเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเราจะทำอยู่คนเดียวมันทำไม่ได้ สิ่งสำคัญคือเครือข่ายทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นระดับเอกชน ราชการรวมถึงผู้ปกครอง ซึ่งตรงนี้เราทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะหาวิธีอย่างไรให้ เอาผู้ปกครองเอาเด็กมาเข้าศูนย์การเรียนรู้มาอบรมเด็กอบรมแล้วให้เด็กไปชวนพ่อแม่มาเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย1เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับเด็กเยาวชน2เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ปกครองคือเราจะแยกเป็น2เคสก่อนเคสแรกเราอบรมเด็กเคส2เราอบรมผู้ปกครองพอเคสที่3เอาพ่อแม่กับเด็กมาร่วมกันเป็นกิจกรรมสัมพันธ์ครอบครัวซึ่งตรงนี้ทำให้ชุมชนเราจะเป็นชุมชนที่น่าอยู่แล้วก็มีความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินที่จะทำนะครับตรงนี้คือเป้าหมายทำยังไงให้มันยั่งยืนมองถึงความยั่งยืนเราก็ต้องหาเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐบาลหรือองค์กรต่างๆที่จะเข้ามาช่วยผลักดันเพราะผมเชื่อได้ว่าองค์กรเอกชนต่างๆเนี่ยไม่ว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ยานยนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยพอคำนึงถึงความปลอดภัยเสร็จเราก็ไปขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆให้เขาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นวิทยากรแล้วก็จะมีส่วนของภาครัฐหรือหน่วยงานของราชการต่างๆที่มีองค์ความรู้ก็เข้ามาช่วยกันวางโครงสร้างเพื่อให้การขับเคลื่อนของเรื่องความปลอดภัยทางถนนเนี่ยให้มันขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของประเทศ
องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยได้เริ่มดำเนินโครงการพลับพลาไชยสร้างความปลอดภัยทางถนนโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนตั้งแต่ปี 2551 และพัฒนาต่อยอดไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยและได้ยังร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยแห่งชาติหรือสกว.พัฒนาเป็นแผนการสอนด้านความปลอดภัยทางถนนในสถานศึกษาให้กับเด็กกระทั่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ซึ่งถือเป็นเครื่องมือในการสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนนั่นคือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดซึ่งมีนโยบายในการช่วยสนับสนุนหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาที่ต้องการรณรงค์ด้านอุบัติเหตุร่วมสร้างเครื่องมือสื่อการเรียนการสอนด้านการจราจรจำลองและสนับสนุนการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนรับรู้ด้านความปลอดภัยบนท้องถนนเรียนรู้วิธีการขับขี่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
เรามีความยินดีค่ะที่เห็นรอยยิ้มน้องๆ แล้วก็ให้โอกาสน้องๆนะคะ ได้เรียนรู้ถึงวิธีการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เราก็อยากจะให้เขาได้ทดลองนะคะว่าถ้าเขาเกิดเมาหรือเขาเกิดขับเร็วขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นตามมา อยากเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะคะ ก็มีวินัยทางจราจรนะคะ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อที่จะได้ให้สังคมน่าอยู่ ทุกๆคนก็จะได้มีความสุขไปด้วยกัน สร้างรอยยิ้มไปด้วยกันค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนตำบลพลับพลาไชยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนคือ 1. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนน 2. เพื่อให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้กับเด็กและเยาวชนและบุคคลทั่วไปที่สนใจและ 3. เพื่อต้องการปลูกฝังวินัยจราจรและการขับขี่ปลอดภัยนำไปสู่การลดอุบัติเหตุทางถนนและลดการสูญเสียให้มากที่สุด